สวัสดี พี่น้องสายหวยทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้มาเหมือนเดิมเนาะ เราจะมา สังเกตปกสลากกัน เหมือนเดิม หน้าปกก็งวดนี้เนาะหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะประมาณนี้หน้าปกลอตเตอรี่ อย่างงวดที่แล้ว ก็ชัดเจนประมาณนึง แต่งวดนี้ เท่าที่ดู ก็คือค่อนข้างยาก ไงค่อนข้างยาก รู้สึกว่า สำนักงานสลากนี่จะ ใจร้ายเนาะ ใจดำสักนิดนึง <laughs> ทำให้ประชาชนอย่างพวกเรานี่ ต้องดิ้นรนกันมากขึ้น นะ รู้สึกว่าจะให้ใบมา น้อยมาก สีโดยดูรวมๆดูโดยรวม ก็จะมี นี่แหละเขาบอกว่าเป็นสถานีรถไฟกันตังจังหวัดตรัง สีเหลืองอร่ามเลย ใน อันนี้เป็นรูป จริงปกสลากเนาะ แต่ในรูปของที่กองสลากให้มาจะประมาณนี้ เหลืองอ้อยเลย เหลืองอ้อยเลยจะเข้าใจได้ มันจะมีเด่นประมาณไหนอะสีเหลืองก็เด่นประมาณไหน อ่า ทุกคนรู้หลายคนรู้คนเล่นหวยรู้ก็สีเหลือง จะเด่นเลขไหนใช่ไหมอ่ามีก็จะมีสีเหลืองแล้วก็มีสีออกค่อนข้างจะไปทาง น้ำแสดๆน้ำตาลอะไรเงี้ยใช่ไหม อ่า ทีนี้มาดูนี่ดูรูปจริง มองเห็นไหมมีไหมที่จะพอเป็นตัวเลขได้ พอจะเป็นตัวเลขได้อะไรที่เป็นพอสังเกตได้ไหม ก็มีสีเหลืองเนาะมีสีเหลืองก็บอกจังหวัดตรังแล้วก็มีสีเหลืองเนี่ยที่สังเกตเห็นแวบแรกเข้ามาเปิดปุ๊บเห็นแวบแรกเลย แวบแรกแวบแรกตรงไหนที่จะพอ ให้เราสะดุดตาได้บ้างน่าจะมีตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม นี่กลมๆนี่เหมือนสี่ศูนย์สี่ไหมอ่าบางคนก็บอกว่าเออมันก็คล้ายอยู่นะบางคนก็เอ๊ะจะศูนย์จะใช่แต่สี่มันใช่หรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้นะก็อยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ เราพักตรงนี้ไว้ก่อนเราย้อนมาดู งวดที่แล้ว เพื่อให้เป็นแนวทางว่าเราจะได้ดูประมาณไหนอ่าอย่างงวดที่แล้วใช่ไหมที่เรามาวิเคราะห์กันเออมีสามมีสองมีอะไรเนี่ยคือคือมันใช่เลยที่เรามาดูกัน ไอ้ตรงเนี้ยตรงขากระทะเนี่ยสามอ่ามันสามแต่ว่ามัน พอมาไล่ดูพอหวยออกปุ๊บมามาไล่ดูเออมันใช่เลยนี่ที่มันทำไมต้องสามสามแล้วเอามาแปะกับศูนย์กับแปดเนี่ยมันมันมันก็ออกสามแปดใช่ไหมเออมันก็ใช่เลยตรงนี้ นี่คือค่อนข้างชัด แต่ว่าพอบอกว่า เอ๊ะเจ็ดสองแล้วเจ็ดสองดูตรงไหนอ่ะเออ เจ็ดสองดูตรงไหน ไอ้ผมก็ อยากจะ ไอ้นี่เนาะ หลายคนก็ รู้แล้ว บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ไม่รู้ ใช่ไหม เขาบอกว่าสตรีทฟู้ด อย่างสตรีทฟู้ดนี่เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่ง อ่า หลายคน อาจจะงงว่า เอ๊ะ ผมพูดอะไร ผมพูดอะไร สตรีทฟู้ด อ่า ผมให้ดู นี่คำว่าสตรีทฟู้ด เห็นยังเจ็ดสอง อ่า ตัวหน้าเลยคำว่าสตรีทก็คือตัว S อ่า S กลับด้านก็เป็นเลขสองใช่ไหม ตัว F ฟู้ดอ่ะ ก็จะเป็นเลขเจ็ด ก็ออกเจ็ดสองเลย เอ๊ะ แล้วมาดูได้ยังไงล่ะ เออ มึงมั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ใช่นะ ผมจะบอกว่า ทำไมเราต้อง ข้างหน้า คำว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยข้างหน้า คำว่าที่ผมดึงมาเนี่ย ต้องดู ดูข้างหน้า ดูคนนี้ข้างหน้าที่เขา เนี่ย เห็นไขว้ไหม ไขว้ห้าง ไขว้ก็คือไขว้ก็คือกลับด้านนั่นแหละ ไขว้ ความหมายในคนข้างหน้า ข้างหน้าไขว้ นี่ก็สตรีทฟู้ดก็ข้างหน้าไขว้ก็เป็นเจ็ดสองนะ นี้ อ่า ทีนี้ มาดูงวดนี้ อะไรที่เป็นสังเกต สังเกตอีก สังเกต เป็นจุดสังเกตให้เรา ให้เรานึกถึงเป็นแนวทางจากงวดที่แล้วมางวดที่ก่อนๆมา แทบจะมองไม่เห็นเลยงวดนี้ แต่มี มีตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้เป็น ดำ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 เหมือนเลขหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง แต่ผมก็การันตีว่าเป็นเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งตรงนี้มันจุด ทำไมต้องว่าเป็นเลขหนึ่ง อ่า ย้อนไปงวดที่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับแปดสาม ไอ้งวดนี้เห็นหมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะ สามตัวแล้วก็สองตัวเห็นหมดเลยนะ ก็เรามาสังเกตดูใช่ไหม งวดนี้ที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กับแปดสาม ดูยังไง เมื่อกี้ผมบอกว่ามันที่เป็นสีเข้มๆใช่ไหม พวกคุณเห็นไหม เห็นเป็นสีเข้มๆไหม มันจะแตกต่างเพื่อนอยู่นะ เป็นสีเข้มๆนะ แล้วผมจะให้ดู ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะ นี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าในนี้เขาให้มาเจ็ด เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยว เนี่ย ในนี้เขาให้มานี่เจ็ด นี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง นี่คือสีเข้มนะ นี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ก็เรามาดูงวดนี้แหละที่เป็นสีเข้มที่ผมว่าบอกว่ามีหนึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับงวดนี้เลย ที่เขาให้มาเป็นลักษณะคล้ายๆกัน เนี่ยที่เป็นตัวอาคารเนี่ยเป็นตัวอาคารเป็นตึกเป็นอะไรเนี่ยเป็นสถานีที่มันเป็นตึกอ่ะ นี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม แล้วแปดสาม แปดสามดูตรงไหน แปดสาม เอ๊ะ บางคนก็ดูนี่ นี่ก็เป็นแปดเลยนะ เป็นตารางเป็นหน้าต่างอะไรก็เป็นแปดแปดแปดอะไรก็ คือ เรามาสังเกตเอาแนวทางงวดที่ก่อนๆมาไปสังเกตของงวดนี้ อ่า ผมไล่ย้อนไปให้ดูเฉยๆตัวนี้นะ เออขอโทษขอโทษ เนี่ยยังเนี่ยเห็นเป็นแปดแปดแปดหมดเลยนี่มีแปด นี่ไงก็สังเกตดูตามมือผมเนี่ยสามแปดใช่ไหมแต่เลขล่างมันออกแปดสามนี่สามแปด เนี่ยสามแปด เราก็ซื้อตรงซื้อกลับซื้อตรงซื้อกลับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละอันนี้คือข้อสังเกตว่าที่ผ่านๆมาผมเอาเคล็ดลับมาให้ดูเฉยๆ ทีนี้มาดูวันนี้แบบจริงจังเลยจริงจังเลยจริงจัง เนี่ยก็ประมาณเหมือนกันที่เป็นเส้นทึบเดี๋ยวที่มันแปลกๆมาเนี่ยเป็นเส้นทึบนี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่งเลยเลขหนึ่งเลยเราจะซื้อยังไงหนึ่งหนึ่งยังไงการันตีทำไมต้องเป็นหนึ่งทำไมต้องเป็นหนึ่งดูพวกคุณดูคนนี้นี่จังหวัดตรงนี่ตรงเนี่ยไม่ไม่จะตรังนะผมบอกว่าตรงตรงมีอะไรบ้างที่ตรงอ่ะตรงก็มีหนึ่งแค่นั้นแหละหนึ่งคือตรง เลขหนึ่งคือตรง ก็เลขอื่นเลขเลขสองเลขสามอะไรเนี่ยคือโค้งเข้าใจไหมถ้ามีเลขสี่นี่ก็คือตรงใช่ไหมจะมีหางแต่เลขเจ็ดจะออกเอียงนิดนึง แล้วเลขแปดก็คือกลมใช่ไหม เข้าใจไหมนะเออลักษณะนี้คือตรังตรังตรังก็คือตรงตรงก็คือตรงนี้นี่นี่คือหนึ่ง นี่ได้มาหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นศูนย์อ่าเป็นศูนย์เลยเป็นศูนย์ ทีนี้ ที่บอกว่ายากคือ เลขอื่นๆเนี่ยมัน มันดูค่อนข้างยากเนี่ยเป็นก็เรียกอะไรชุลมุนปนเปกันไปหมดเลย แต่พอสังเกตมาตรงนี้ หน่อยนึง อ่ะ หน่อยนึง ได้ไหม ตรงป้ายนี่ ตรงป้ายนี่เป็นธงไตรรงค์นะธงไตรรงค์เขาเรียกธงไตรไตรแปลว่าสามนะโอเคไหมไตรแปลว่าสามธงไตรรงค์ ก็บอกว่า สุดปลายทางสถานีรถไฟ ฝั่งอันดามันสุดนี่สุดคืออะไรสุดก็คือสุดก็คือปลายปลายก็คืออะไรก็เป็นนับตัวเลขเราก็ไล่จากศูนย์ขึ้นไปเลยไล่ขึ้นไปก็คือเก้ามันก็มีเก้าแหละใช่ไหมมีเก้านะ เหมือนว่าเก้า เก้าเดี๋ยวดูตรงนี้เหมือนเก้าไหมสังเกตไหมเก้าไหม สังเกตเหมือนเก้านะ สังเกตเหมือนเก้าโอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วอะไรอีกตรงป้าย เฮ้ยตรงป้ายนี้ก็อาจจะเป็นสงสัยมีสีขาวสีขาวเก้าขาวเก้าขาวอ่าได้ไหมได้อันตรงนี้ก็เป็น จังหวัดตรังตรงตรง เฮ้ยตรงนี้มีสามอ่าตรงอยู่สามอ่ามันมีเป็นเสาเขาเรียกเสาเสาเนี่ยมันตรงอยู่สามอาจจะมีสามเหมือนเหมือนที่บอกว่าตรงไตรลงไตรก็คือสามอ่าอาจจะมีสาม ได้กี่เลขแล้วเนี่ยได้หนึ่งใช่ไหมมีหนึ่งมีศูนย์ตรงนี้นะแล้วก็มีสองมีเก้ามีสามนะ หรือจะ ยังไงอีกดูเหมือนที่ผ่านมามีอย่างนี้ได้ไหม เหมือนสามไหมดูตรงป้ายนี่ มันบอกมีป้าย ป้ายเหมือนสามไหมตรงนี้ สามสามได้ไหมข้างล่างเนี่ย เหมือนไหม เหมือนที่ผมเห็นไหม พอเป็นไปได้ไหม อ่ะเหมือนเก้าสามนะตรงนี้ที่ปนกันอยู่ข้างป้ายเนี่ยนะเก้าสามเนาะ โอเคไหม นะ มีตรงนี้เก้าตรงนี้สามหรือจะสามสามอะไรตรงนี้จะสามชัดอยู่ นะแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะมา หนึ่งนะ หนึ่งเข้มๆอะที่เรา ที่ผมเอาเคล็ดลับมาให้ดูมาเปิดให้ดู นะ สถานีรถไฟกันตัง ดูยากอยู่เนาะงวดนี้ดูยากอยู่เนาะเหมือน เขาใจดำกับเรามากเลย จะให้ดูยังไงวิเคราะห์ยังไงลางๆ ก็ดูสองคำหลังนี่เป็นลางๆลางๆอะไรลางๆลางๆได้ไหม เห็นไหมพวกคุณเห็นไหมมีลางๆลางๆก็ลางๆอย่างนี้ได้ไหมสอง ได้ไหม เห็นเหมือนผมไหมเหมือนใช่ไหม อ่า ก็ประมาณนี้แหละ ก็ดูประมาณนี้งวดนี้มันเขาให้มาน้อยเดี๋ยวมาดูกันงวดหน้าแล้วก็มาดูกันใหม่ แต่ว่าคือจริงๆก็ประมาณนี้นี่เนี่ยหลักๆประมาณนี้แต่เราดูเห็นที่ชัดคือสีเหลืองนะทุกคนไปดูนะสีเหลือง แล้วก็ที่มีนี่ก็มีนี่มีนี่มีสีเหลืองแล้วก็มีตรังในตรงเสา สุดปลายทางแล้วทีนี้เรามาดูข้อมูลรวมๆคือข้อมูลข้อมูลของสถานีรถไฟกันตังคืออะไร สุดปลายทาง รถไฟสาย ฝั่งอันดามันเนี่ย ทีนี้ สถานีรถไฟกันตังเนี่ย คือห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบ อ่าแปดร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะ แปดร้อยห้าสิบกิโลเมตรแล้วสายไหนนะเป็นสายไหน สายสายรถไฟตรงเนี้ยที่มาสถานีนี้เนี่ยก็คือสายหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปดอ่า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด แล้วที่นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ขึ้นเป็น อนุรักษ์ ของกรมศิลปากรน่ะปีสามเก้าด้วยนะเนี่ยเนี่ยสามเก้าแล้วมาตรงตรงนี้ด้วยเนี่ยมันมาเข้ากับตรงนี้ใช่ไหมปีสองห้าสามเก้าอ่ะ อ่าโอเคแล้ว อะไรได้มั่ง ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเคล็ดลับอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดเผยกันในคลิปต่อๆไปเรามาดูกันในคลิปต่อๆไปคืองวดนี้ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ สรุปยัง สรุปจับตัวไหนตัวไหนโซนไหนก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนก่อนอ่ะเหมือนงวดที่ผ่านมามันจะอยู่เป็นโซนก็อยู่อยู่ด้วยกันเป็นโซน สีเหลืองสรุปสีเหลืองนะสีเหลือง เออก็มีเสาสามเนี่ยมีธงไตรรงค์มีสามใช่ไหม ตรงนี้อาจเป็นหนึ่ง แล้วก็มีมีเก้ามีสาม ใช่ไหม สีเหลือง สองใช่ไหมอ่าสีเหลืองสองนะเหมือน เหมือนรูปเมื่อกี้ที่เป็นบอกว่าเป็นลางๆนะที่ผมไอ้เอียงเอียงให้ดูก็เป็นสอง สีเหลืองนี่คือสองนะ เด่นสองโอเคไหม อ่าโอเคเนาะ โอเคก็จับเอาดูเอาก็ประมาณนี้แหละคือมันยากเหมือนกันเขาให้มายาก โอเคขอให้ทุกคนโชคดี เดี๋ยวงวดหน้าคลิปหน้างวดหน้าเดี๋ยวเอามา แปะเอามาเฉลยเอามา ช่วยกันดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ ลาไปก่อนโอเคเนาะสวัสดีครับ